กัดจนได้ ก็ สวัสดีครับ ผมน้า สม หมายแตกนะครับ
สวัสดีครับผมน้าบอยครับ
เช่นเคยครับ <laughs> วันนี้ออกหมายกับน้าบอย น้าบอยอยู่ไหนนะบางใหญ่
อยู่บางใหญ่ครับ
นนทบุรี ผมอยู่ลาดหลุมแก้วปทุมนะครับ คนละที่นะครับ ที่เห็นออกหมายด้วยกันไม่ใช่ว่าอยู่ที่เดียวกันนะครับ
แต่มาประจำครับ
แต่น้าบอยถ้าว่าง
ว่างจัด
ตรงกันก็มาครับ ออกตกปลาร่วมสนุกด้วยกัน วันนี้ก็บ่ายสองนิด
สัก2 ชั่วโมงพอ
ๆผมก็5 โมงก็ต้องกลับครับไปทำงาน หมายก็จะเป็นเนี่ยครับ คลอง
ไม้สวยไม้สวยของเพิ่งลอกครับ
ลอกใหม่ๆ ไปครับลุยกันเลย เวลามีน้อย
ฉลองเสื้อใหม่ก่อนครับวันนี้
นี่ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ตามไม่กัด มีปลาตามนะครับ มีปลาตาม โอ้ย กัดจนได้กัดจนได้ สักครู่นะครับ ใสสวยด้วยครับ ตรงนี้มันเด็ดจริงครับ มันมีตามรอบแรก ไม่น่าใช่ตัวนี้ครับน่าจะตัวเล็กกว่านี้ที่ผมเห็นนะครับ ใสสวยครับ ช่องนี้มันเด็ดจริงครับ กัดเป็นกบยาง S2 นะครับบายนานัทโครชาครับสีส้มทอง เด็ดจริงครับช่วงนี้ ก็คือมันเป็นคลองหลอดครับ ก็ ข้างทางครับน่าจะได้ยินเสียงรถอยู่เนาะ ผมไม่กล้าไปนั่งตีข้างหน้านะครับเพราะว่ามันใกล้เกินเดี๋ยวปลามันตกใจครับ ก็เลยตีอยู่หลังกล้อง มากี่ทีก็โดนช่องนี้ ยอดมาก ไซส์สวยๆอ้วนๆเลยปลาช่อนข้างทาง เต็มปากแล้วเนี้ยโอเคครับ S2 ซื้อรถ ลองดูตรงนี้ ตีไปตีมาโดนจนได้นะครับ พุ่งออกมากัดจาก ข้างตลิ่งเลย แต่ไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ บายนานัทโคราชาครับ มากี่ทีก็โดนช่องนี้ ก็คือมันเป็นปากท่อตรงนู้นด้วยนะครับผมก็อาศัยที่ปากท่อบ้างแล้วก็เลาะริมนี้บ้าง โอเคครับ S2 กับปลาช่อนไซส์นี้ครับผม เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับผมว่ามันน่ามีตัวอีกนะ S2 ครับซื้อรถ มาแล้วครับน้าบอย โดนครับ
โดนจะได้ร่องน้ำไหลพอดีเลย
<laughs> เฮ้ย
2-3 ไม้
ใส่โอเคอยู่
ได้สวยได้สวย
เอา กัดเป็นเหยื่ออะไรครับ
S2 ครับผม
นี่
ว้าวว้าว นี่นะครับ เหยื่อมันค่อนข้างที่จะ โดนมาเยอะแล้วนะครับ
<laughs>
เยินหมดแล้วครับ
เอานี่ดูเลยดูกล้องเอา
แต่ก็ยังไม่พลาดนะครับ
นี่
S2 นะครับบายนนัทโคลชานะครับผม สุดยอดมากเลยครับ
โอเคครับ ก็ สรุปผลครับ ผมได้2แต้มนับว่าได้กี่แต้ม
แต้มเดียวครับ
<laughs> วันนี้ก็มีอุปสรรค อยู่ช่วงหนึ่งครับลมครับฝนจะตก หมายแบบน่าโดนของใหญ่มากเลยครับ
ดูครับน่าโดนจริงอ่ะ น่าโดนจริงอ่ะ
เดี๋ยวต้องมาซ้ำสักวันครับหมายนี้ผมไม่เคยมานะครับนะแต่น้าบอยเคยมาอยู่ ก็โอเคครับเดี๋ยวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
มันขึ้นน้ำเลย
บาย
สวัสดีครับ